วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำน้ำตกคอหมูย่าง เมนูง่ายๆที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้าน ทำกินเองได้ประหยัดไปอีกเยอะเลยนะคะ คอหมูย่างทำง่ายฉ่ำมาก มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยจ้า เริ่มจากหมักคอหมูย่างกันก่อน นำเนื้อคอหมูใส่อ่างผสม จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยผงหมักย่าง คลุกเคล้าและนวดส่วนผสมให้ผสมกัน ใช้มือกดนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันหมักพักไว้ 30 นาที เสร็จแล้วนำเนื้อคอหมูใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย รอบแรกใช้ไฟ 180 องศาเป็นเวลา 5 นาที เมื่อครบเวลานำออกมาพลิกกลับด้าน เมื่อพลิกกลับด้านเสร็จนำเข้าหม้อทอดอีกครั้งใช้ไฟ 180 องศาอีก 5 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คอหมูย่างแล้วจ้า แล้วเราก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ นำคอหมูย่างที่สุกแล้วออกมาพักเอาไว้เตรียมหั่นค่ะ จากนั้นวางเนื้อคอหมูย่างบนเขียงแล้วใช้มีดหั่นเป็นชิ้นบางๆเตรียมเอาไว้ ถ้าชอบชิ้นกว้างๆให้หั่นแฉลบให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วนำคอหมูย่างใส่จานเตรียมเอาไว้ทำน้ำตกกันต่อค่ะ เทน้ำปลาลงในอ่างผสมตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมะนาว คนส่วนผสมให้ละลายรวมกันค่ะ จากนั้นใส่พริกป่นหยาบและข้าวคั่วตาอารีลงไปตามด้วยเนื้อคอหมูย่างค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักชีฝรั่งซอยตามด้วยหอมแดงซอยและต้นหอมซอยลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใช้ทัพพีคลุกเคล้าส่วนผสมให้ผสมกัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำตกคอหมูย่างแล้วค่ะ จากนั้นเทใส่จานได้เลย โรยใบสะระแหน่ลงไปตามชอบเลยนะคะ ขอบอกว่าอร่อยแซ่บมาก ลองไปทำกันดูนะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ หรือจะทานแบบเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เครื่องปรุงรสตาอารีมีขายในแมคโคร มีทั้งหมด 7 อย่าง เพื่อนๆลองหามาใช้กันดูนะคะ